ลีกสายบีเป็นการพบกันระหว่างทีมสโมสรปากน้ำโพ เอ็นเอสอาร์ยูซีพบกับสโมสร ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเจ็ดปีเตอร์ดูเรกา สาวบุตร ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสี่คาเมล่าคาเมล่า นะครับเดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะครับเรามีกิจกรรมดีๆนะครับเดี๋ยวสักครู่ ไปแล้วนะครับนะครับทีม เรื่องสโมสร ทีมด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ ทางสโมสรปากน้ำโพเอ็นเอสอาร์ยูซีนะครับขอขอบคุณนะครับแฟนบอลทุกท่าน
นะครับแต่ตอนนี้ผมมองว่า ต้องแข่งกับตัวเองแล้วเพราะณวันนี้เราจี้เชียงใหม่ได้สองแต้มเชียงใหม่เปิดบ้านรับนครนายกส่วนเราเปิดบ้านชนะเปิดบ้านชนะเชียงใหม่แล้วแล้วเฮดเราไปเยือนเข้ามาถ้าแมตช์สุดท้ายเราสามารถไปชนะอ่างทองได้อีกหนึ่งนัดแล้วเชียงใหม่ไม่ชนะแค่เสมอผมขึ้นที่หนึ่งแซนเลยนะครับตรงนี้มันมีหลายช็อตให้เห็นซึ่งปางโพจะต้องสู้จนแมตช์สุดท้ายถึงอ่างทองจะเป็นไงก็ต้องเล่นจนถึงแมตช์สุดท้ายนะครับก็ ตอนนี้ก็ต้องชมเด็กเขาว่าสมาธิอะไรต่างๆตอนหลังเนี่ยเขาดีมากแล้วก็เรื่องอารมณ์เรื่องความทุ่มเทเขาต้องต้องยกให้เขาวันนี้ต้องยกความชอบให้เด็กและทีมงานสตาฟโค้ชและผู้บริหาร